คนละครึ่งได้เงินเยอะกว่า แต่ก็อาจจะวุ่นวายมากกว่าเช่นกันนะครับ แล้วการสละสิทธิ์หรือการย้ายสิทธิ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของกลุ่มบัตรคนจนนะครับ ก็ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆอีกครั้งนะครับ ก็คือถ้าท่านได้รับสิทธิ์ก่อนวันที่หนึ่ง สิทธิ์ก็จะมาจบวันที่สิบสี่ สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขมาตรการเยียวยารอบใหม่นะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับจะมีการแจกเงินในกลุ่มบัตรคนจน กลุ่มเปราะบาง แล้วก็กลุ่มคนละครึ่งนะครับ เรียกว่าจะอธิบายรายละเอียดสุดๆเกี่ยวกับทั้งสามมาตรการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีรับสิทธิ์เปลี่ยนสิทธิ์ แล้วก็การโดนตัดสิทธิ์นะครับ แล้วก็วันลงทะเบียนวันโอนเงิน แล้วก็รายละเอียดสำคัญสำคัญอีกมากมายเลยนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ สามารถมีการเปลี่ยนสิทธิ์กันได้นะครับ ข้อมูลนี้นะครับมาจากหนังสือพิมพ์สยามรัฐออนไลน์นะครับ เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสามมาตรการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจน เพิ่มกำลังซื้อกลุ่มเปราะบางนะครับ แล้วก็คนละครึ่ง ท่านสามารถเข้าร่วมได้เพียงหนึ่งมาตรการนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอธิบายนะครับว่าวิธีเปลี่ยนสิทธิ์เปลี่ยนกันยังไงนะครับ เริ่มจากหนึ่งนะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบนี้เป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับ เป็นการช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการ จากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า จำนวนไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีมีวงเงินคงเหลือในเดือนใดจะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไป รวมทั้งสิ้น สี่ร้อย บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนไม่เกิน สิบสามจุดสามสี่ ล้านคน ทั้งนี้หากผู้มีบัตรประสงค์จะรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า จะต้องสละสิทธิ์การเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยขอให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาคืนที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ปิดตามเวลาราชการ วันที่ สิบห้า สิงหานี่คือวันสุดท้ายนั่นเองนะครับ ท่านจะคืนก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับ โดยการคืนบัตรดังกล่าว ผู้มีบัตรจะไม่สามารถกลับมาขอรับบัตรภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้อีก นอกจากนี้การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขการลงทะเบียนและสิทธิ์คงเหลือภายใต้โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ตอนนี้บัตรคนจนกำลังจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะสละสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะคุ้มก็ได้นะครับ เพราะว่าเงินตามมาตรการนี้เขาจะให้ สี่ร้อย บาทนะครับ แต่โครงการคนละครึ่งเขาให้ แปดร้อย บาท เพราะฉะนั้นก็ต้องบวกลบคูณหารดูกันเอาเองนะครับ ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ แล้วก็มาตรการที่สองนะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ระยะที่สาม ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าจำนวนไม่เกินสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากรณีมีวงเงินคงเหลือในเดือนใดจะไม่มีการสะสมไปในเดือนถัดไปรวมทั้งสิ้นสี่ร้อยบาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเช่นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิงก็คือผู้สูงอายุผู้พิการผู้ทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนหรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลส่วนบุคคลไม่ถูกต้องเป็นต้นซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการเราชนะกลุ่มสี่จำนวนไม่เกิน สองจุดสองสาม ล้านคนทั้งนี้หากผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือประสงค์จะรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถือเป็นการสละสิทธิ์ตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือระยะที่สามและจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกกลุ่มนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าท่านใดอยากจะไปใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้านะครับซึ่งจะได้รับเงินแปดร้อยบาทแต่โครงการนี้จะได้รับเงินสี่ร้อยบาทท่านก็ต้องกดเครื่องคิดเลขเอากันดูนะครับว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับคนละครึ่งได้เงินเยอะกว่าแต่ก็อาจจะวุ่นวายมากกว่าเช่นกันนะครับแล้วการสละสิทธิ์หรือการย้ายสิทธิ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างของกลุ่มบัตรคนจนนะครับก็ให้เอาบัตรคนจนไปคืนแต่ของกลุ่มนี้นะครับเขาให้ไปลงทะเบียนตามมาตรการคนละครึ่งได้เลยนะครับเมื่อไปลงทะเบียนตามมาตรการคนละครึ่งแล้วถ้าได้รับสิทธิ์ก็ถือว่าท่านถูกตัดสิทธิ์ตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มเปราะบางแบบอัตโนมัตินะครับมาถึงมาตรการสุดท้ายนะครับมาตรการนี้เป็นมาตรการที่สามนะครับเป็นโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าสนับสนุนวงเงินค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปบริการนวดสปาทำผมทำเล็บและบริการขนส่งสาธารณะยกเว้นสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสดและบริการรูปแบบอื่นๆที่เป็นการชำระค่าสินค้าหรือบริการล่วงหน้าและสินค้าหรือบริการที่กระทรวงการคลังกำหนดจากภาครัฐในอัตราร้อยละห้าสิบทั้งนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันและไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้กับประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ที่เข้าร่วมโครงการจำนวนไม่เกิน ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนในส่วนของการลงทะเบียนและการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้ามีรายละเอียดและระยะเวลาดำเนินโครงการดังนี้ สามจุดหนึ่ง การลงทะเบียนและการใช้จ่ายนี่นะครับสำหรับมาตรการคนละครึ่งอย่างที่บอกข้างต้นนะครับได้แปดร้อยบาทก็จริงแต่มีเงื่อนไขเรียกว่าอาจจะซับซ้อนสำหรับหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะมันมีเงื่อนไขแล้วก็มีเงื่อนเวลาด้วยนะครับถ้าท่านใช้สิทธิ์ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาของเขานะครับท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์ก็ได้นะครับ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สำหรับประชาชนผู้ที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่สี่สามารถยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะต้องใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ในการซื้อสินค้าหรือบริการ ภายใต้โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า น.ซึ่งหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์จากการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า เห็นไหมครับ ถ้าท่านใช้สิทธิ์ผิดพลาดไปนะครับ เขาจะตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีนะครับ แล้วก็ข้อนี้นะครับ สามจุดหนึ่งจุดสอง สำหรับประชาชนทั่วไปนอกเหนือจาก สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จะต้องดำเนินการดังนี้ อันนี้คือกลุ่มที่เคยใช้สิทธิ์หรือเรียกว่ารายเก่านะครับ ส่วนกรณีต่อจากนี้นะครับจะเป็นรายใหม่ ซึ่งรายใหม่ก็มีอีกสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนี้ก็เป็นกรณีที่ประชาชนที่เคยได้รับสิทธิ์ตามมาตรการหรือโครงการอื่นของรัฐ ที่มีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้คือไม่ได้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งนะครับ แต่เคยเข้าร่วมมาตรการอื่นๆของรัฐบาลนะครับ อย่างเช่นเราเที่ยวด้วยกันอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งท่านก็เคยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านลงทะเบียนตามมาตรการคนละครึ่งเฟสห้า ท่านก็สามารถลงผ่านแอปเป๋าตังได้นะครับ หรือท่านสามารถลงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ก็ได้นะครับ นี่คือรายใหม่กลุ่มที่เคยเข้าร่วมมาตรการของรัฐบาลนะครับ แต่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ส่วนกรณีที่สองนะครับ ก็คือไม่ได้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งด้วย แล้วก็ไม่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้นท่านจะลงทะเบียนในแอปเป๋าตังไม่ได้นะครับ กรณีนี้ท่านสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์สถานเดียวนะครับ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือท่านเข้าแอปเป๋าตังไม่ได้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์จากการลงทะเบียนตาม สามจุดหนึ่งจุดสอง ก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า โดยการซื้อสินค้าหรือบริการในโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า น.เงื่อนไขตรงนี้ก็จะเหมือนเหมือนกับรายเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า และสำหรับประชาชนที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์จากการลงทะเบียนตาม สามจุดหนึ่งจุดสอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จะต้องใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า โดยการซื้อสินค้าหรือบริการในโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับข้อความผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส แจ้งยืนยันสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ซึ่งหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆอีกครั้งนะครับ ก็คือถ้าท่านได้รับสิทธิ์ก่อนวันที่หนึ่ง สิทธิ์ก็จะมาจบวันที่สิบสี่ แต่ถ้าท่านได้รับสิทธิ์หลังวันที่หนึ่งนะครับ เขาก็จะดูวันที่ท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส เป็นวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นับต่อจากวันนั้นไปอีก สิบสาม วัน ก็จะเป็นวันสุดท้ายซึ่งท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้ ถ้าเลยจากวันนั้นไปแล้วก็คือ ห้าทุ่มเมื่อไหร่นะครับ สิทธิ์ของท่านก็จะโดนตัดไปเช่นกันนะครับ ส สามจุดสอง คุณสมบัติประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการได้แก่ หนึ่ง ประชาชนที่มีสัญชาติไทย สอง มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน สาม มีบัตรประจำตัวประชาชน สี่ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลังณวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เขาให้ท่านเอาบัตรคนจนไปคืนนั่นเองนะครับ เมื่อท่านไปคืนแล้วท่านก็สามารถมาเข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สาม ห้า ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ อันนี้ก็คือกรณีอาจจะมีบางท่านไปทำอะไรตุกติกกับทางรัฐบาลนะครับ แล้วเขาจับได้ก็เลยจะโดนขึ้นบัญชีดำนะครับ เขาก็จะไม่ให้เข้าร่วมมาตรการ แล้วก็ หก ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ หรือฝ่าฝืนมาตรการใดๆของรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สามจุดสาม การยืนยันตัวตนก่อนการใช้สิทธิ์ครั้งแรก ผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า จะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่สาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทย ยกเว้นผู้ที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทย หรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็ก ซึ่งผ่านการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยแล้ว ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่อีก สรุปง่ายๆก็คือถ้าไม่เคยยืนยันตัวตนนะครับ ก็ต้องมายืนยันตัวตนในครั้งนี้นะครับ แต่ถ้าเคยยืนยันตัวตนมาก่อนแล้ว รอบนี้ก็ไม่ต้องนั่นเองนะครับ สามจุดสี่ การเข้าร่วมโครงการของผู้ประกอบการร้านค้าสำหรับผู้ประกอบการร้านค้า สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม จนกว่ากระทรวงการคลังจะประกาศปิดรับสมัคร โดยผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมมาตรการ หรือโครงการอื่นของรัฐที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินแล้ว และประสงค์จะเข้าร่วมโครงการต่อไป จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ส่วนผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการหรือโครงการอื่นสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หรือสาขา หรือจุดรับลงทะเบียนของธนาคารกรุงไทย อันนี้เขาบอกว่า ร้านค้าที่เคยเข้าร่วมแล้ว แล้วก็ประสงค์จะเข้าร่วมเฟสห้านี้นะครับ ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ซึ่งคำว่าลงทะเบียนนี้ไม่แน่ก็อาจจะหมายถึงแค่กดปุ่มยืนยันสิทธิ์นั่นเองนะครับ จะให้มาลงทะเบียนกรอกข้อมูลใหม่กันเหมือนครั้งแรกน่าจะไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเป็นร้านค้ารายใหม่นี้เรียกว่ายังไงก็ต้องลงทะเบียนกันวุ่นวายพอสมควรนะครับ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวอีกว่าการดำเนินการทั้งสามโครงการครอบคลุมประชาชนจำนวน สี่สิบสอง ล้านคน โดยจะช่วยรักษากำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจ และคาดว่าจะมีเม็ดเงินเติมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่หมื่นแป ปดพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งจะช่วยให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ Gross Domestic Product หรือ จี ดี พี ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ต่อปี เมื่อเปรียบเทียบกับกรณีที่ไม่มีการดำเนินโครงการทั้งสามโครงการ สรุปก็คือจะกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ อีกทั้งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่พี่น้องประชาชน เพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อย และผู้ผลิตตลอดห่วงโซ่อุปทาน รวมทั้งรักษาระดับและทิศทางของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เพื่อให้เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะครับมาตรการเยียวยารอบใหม่ในครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนกับทุกทีนะครับ มาตรการคนละครึ่งออกจะวุ่นวายสักนิดนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางส่วนใหญ่ก็จะไม่กล้าเข้ามาใช้กันนะครับ มาตรการนี้นอกจากจะวุ่นวายแล้วแถมยังต้องเอาเงินไปเติมเข้าในแอปเป๋าตังอีกนะครับ ทำให้ลำบากสำหรับหลายๆท่านเลยนะครับ